ตามหนังสือตำรวจภูธรภาค 5 ด่วนที่สุดที่ 0020.113/1979 ลงวันที่ 9 พุทธศักราช 2557 เรื่องโครงการตำรวจฝึกอบรมข้าราชการตำรวจระดับปฏิบัติการ 4 สายงานในสถานีตำรวจ และทางตำรวจภูธรจังหวัดแพร่ได้แจ้งให้ทุกสถานีกำหนดการฝึกอบรม ซึ่งทางสถานีตำรวจภูธรเด่นชัยได้กำหนดการฝึกอบรมในสายงานจราจรในวันที่ 7 และ 8 พฤษภาคม 2557 วันนี้ได้เวลาแล้วอันเป็นสมควรแล้วจึงขอเรียนเชิญท่านผู้กำกับกล่าวเปิดการฝึกอบรมในครั้งนี้ครับ
ครับก็เป็นพิธีการกันเล็กน้อยนะครับ การฝึกอบรมโครงการ 4 สายงานในสถานีตำรวจ ซึ่งมีประกอบด้วยสายงานป้องกันปราบปราม สายงานจราจร สายงานสืบสวน สายงานฝ่ายปฏิบัติการ เป็นโครงการของตล.ซึ่งหน่วยเหนือให้ความสนใจมากนะครับในสายงานจราจรนั้นท่านรองเล็กสังดิษนะ พันตำรวจเอกเล็กสังดิษดูด้วยนะว่าสะกดยังไงดูด้วยนะว่าหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวจะมาดู เดี๋ยวท่านจะเข้ามาดูเดี๋ยวใครพักออกไปเข้าห้องน้ำเดินชนรองผู้การไม่รู้จักไม่ได้นะ ก็มีรองผู้กำกับกเป็นวิทยากรนะครับ ผมเนื้อหาสาระนั้นก็อยู่ที่พวกเราจะรับทราบจะซึมซับเอาไปปฏิบัติ ทุกสถานีตำรวจต้องทำเช่นเดียวกัน ตล.สั่งการถึงขนาดให้มีการติดกล้อง video conference ไปยังตล.ด้วยนะครับ เป็นที่คาดหวังของตล.มากว่าโครงการนี้จะสำเร็จจะมีประสิทธิภาพนะขอให้พวกเราตั้งใจรับฟังรับทราบ ความรู้ที่รองผู้กำกับกจะได้ทำหน้าที่วิทยากรไปถ่ายทอดมาไปรับทราบมาจะมาถ่ายทอดให้พวกเรานะครับ ก็เมื่อเสียเวลามานั่งฟังกันมารับฟังกันขอให้ซึมซับเอาความรู้นี้ไปใช้ประโยชน์ให้ได้อย่างเต็มที่นะครับ ก็เป็นเวลาเหมาะสมแล้วขอเปิดการอบรมณ บัดนี้ครับ